เอ่อที่ไร่พี่นพนพนพดลเนี่ยแกปลูกทองหลางไว้เยอะ แล้วก็เข้าไปดูครั้งแรกเนี่ยสิ่งที่เห็นเลยก็คือแมลงศัตรูพืชเขาน้อย
และต่อไปคือคุณสมบัติที่ทำให้เกษตรกรชาวไทยหลงรักทองหลางหัวปักหัวปั๊มกับปอประโยชน์ที่สี่ของทองหลาง นั่นก็คือ ป้อง ป้องกันแมลงศัตรูพืช แต่ไม่ใช่ทองหลางน้ำทุกต้นจะทำได้หมดนะครับ แล้วทองหลางน้ำแบบไหน ถึงจะป้องกันแมลงได้ ไปดูกันเลยครับ
ตอนนี้พืชพี่เลี้ยงของเราฮะทองหลางน้ำใบก้านแดงเนี่ยไอเออพันพันก้านแดงเนี่ยครับ ก็เป็นพืชปกป้องให้ทุเรียนเรานะครับ ดูดูจากที่ว่า รอบๆไปคือทองหลางมันรับไปหมดครับ เสร็จแล้ว ต้นทุเรียนก็สวยงามดีนะครับ มีการเจริญเติบโตที่เป็นปกติ
ไอ้ทองหลางน้ำตัวเนี้ยมันถูกประวัติศาสตร์มันเคยมาปลูกในทุเรียนมาก่อน แล้วในทุเรียนเนี่ยเขาค้นพบแล้วว่ามันป้องกันโรคแมลงได้ดี เราเลยศึกษางานวิจัยเกี่ยวกับมันเยอะ ในขนาดทองหลางใบโพเนี่ยมันไม่ถูกนำมาใช้ในงานประเภทนี้ เพราะฉะนั้นการไปเริ่มการศึกษาเนี่ยเราศึกษาพืชที่ มองแล้วว่ามีแนวโน้มว่าจะเป็นใช้ประโยชน์ได้
ก่อนหน้านี้ที่เรายังไม่ได้ปลูกทองหลางโตเต็มระบบนะครับเราจะเจอช่วงฤดูใบไม้ผลิ ก็คือรอบๆเราเนี่ยครับเพราะมันเป็นไม้ป่าพอฤดูใบไม้ผลิกลุ่มพวกไรแดง จะวิ่งเข้ามาหาต้นทุเรียนเรานะครับพอทองหลางมันโตขึ้นเพราะเพราะเราคอนเซปต์ของเราคือให้ทองหลางสูงกว่าทุเรียน ใบทองหลางก็จะจะอยู่สูงกว่าด้วยความที่ใบทองหลางเนี่ยเขาผลัดใบแบบเขาไม่ได้ผลัดใบนะฮะไม่ได้ผลัดใบหรือทิ้งใบแบบตุ้ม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 เลยนะฮะทองหลางยี่สิบใบเขาจะผลัดใบแค่ห้าใบหกใบ เขาจะทยอยผลัดใบเพราะฉะนั้นเขายังคงความเขียวอยู่เพราะฉะนั้นฤดูใบไม้ผลินะครับไม้ป่าผลิใบหมดเลยใบร่วงหล่นออกจากป่าหมด ไรแดงกลุ่มพวกไรแดงไม่มีที่อยู่เขาก็จะวิ่งนะฮะถ้าเกิดเราไม่มีทองหลางจะวิ่งเข้าหาทุเรียนเลย ใบทุเรียนก็จะโดนไรแดงแล้วก็จะร่วง เสร็จแล้วเขาจะวิ่งเข้าหาทองหลาง เอาไปอาศัยอยู่ในใบทองหลางนะครับเพราะธรรมชาติของไรแดงก็คืออะไรที่เป็นสีเขียวข้าพเจ้าวิ่งเข้าไปหาหมด นะครับที่เป็นคลอโรฟิลสีเขียวนะครับที่เป็น